สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็มาตามสัญญานะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะก็ได้ดูพวกรถจักรกลหุ่นยนต์แปลงร่างไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ว่าสัญญาว่าเดี๋ยวจะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมครับเพราะว่าโอ้โหเล่นรถยนต์แปลงร่างโอ้โหก็กลัวว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อครับเลยไปสรรหาของเล่นแปลกๆนะครับผมนำมารีวิวให้ท่านได้ชมครับคลิปนี้มาชมกันเป็นพวกสัตว์ประหลาดที่ว่าแปลกๆนะครับผมแล้วก็มี Transformer เป็นเมกะตอนโอ้โหไม่เคยเห็นที่ไหนครับได้มาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมผมก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับดังนั้นก็คอมเมนต์ติชมพูดคุยกันได้นะครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์ครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับคลิปนี้นะครับผมโอ้ Transformer เมกะตอนโอ้โห เป็นไดโนเสาร์ตัวสีส้ม ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยครับ ตัวเล็กๆนะครับผมก็ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท แล้วก็เห็นมีสัตว์ประหลาดอยู่ด้านหลังด้วยเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนยังไงมามาชมกันดีกว่า มาชมเมกะตอนกันดีกว่าครับ ตัวนี้นี่ฮะเป็นแพ็คแบบนี้มาเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้มาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับเห็นมันแปลกดีครับผมราคาไม่แพงครับผมก็เออประมาณสักสี่สิบห้าสิบ บาทเองครับผมสวยสวยสวยนะครับผมเอ่อมาดูหน้าหน้าแพ็คกันดีกว่าครับเขียนเขียนว่า Deform เอ่อ Mation War ฮะแค่นี้เองครับ ง่ายๆมากเลยนะครับผมเอ่อนี่ Initial War Set นะก็แค่นี้นะฮะรู้สึกว่าจะมีหลายตัวนะครับผมผมวัดขนาดแพ็คให้ดูสักนิดนะครับผมราคาไม่แพงของเล่นแปลกๆจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด เซนครับผมนะฮะนี่แล้วก็ดูความกว้างตรงนี้นะฮะความสูงนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบหก เซนครับ ยี่สิบหก เซนนะครับผมนี่ ยี่สิบหก เซนนะฮะอ่าหน้าแพ็คก็เป็นแบบนี้เองนะฮะอืมอันนี้ดูด้านหลังแพ็คกันครับผมเขียนว่า Deformation War เหมือนกันนะครับผมนี่ Collect Them All ก็เป็นชุดสะสมหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปตัวสีทองทองนะแต่ว่าผมได้มาเป็นตัวสีส้มๆนะฮะสีเหลืองสีทองนะครับมีสามแบบนะครับ ตรงนี้สุดจะเป็นนกเหยี่ยวนะครับ ผมนกเหยี่ยวนะครับ ผมซึ่งผมก็เออรีวิวไปแล้ว แต่นี่เป็นของ knockoff ของก๊อปผมก็ยังไม่ได้รีวิวรีวิวแต่ของแท้นะครับผมแล้วนี้ก็เป็นแน่นอนครับเป็นแมลงตัวด้วงอย่างเงี้ยนะครับเป็นแมลงตัวด้วงนะครับ ผมนี่จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ ผมนี่เห็นไหมแปลงร่างได้ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าจะแปลงร่างแบบไหนยังไงนะครับ ผมจะแปลงร่างได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับลองซื้อมาแบบนี้นะครับ ผมอ่านะมาตัดแพ็คกันเลยดีกว่าครับ ผมจะได้รู้นะครับ ผมว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ผมตัดแพ็คกันเลยนะฮะปืบปืบปืบออกมาเลยครับ เอาแล้วครับ ออกก็ยังเอ่ย ติดแน่นดีเหมือนกันนะครับผม หัวดึงดึงมาเดี๋ยวขาหลุดนะตัดตรงนี้อีกหน่อยดีกว่า เอาละเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผมโอ้สีส้มสวยสดใสมากเลยครับผมนะฮะสวยจริงๆเลยครับผมสีนี่ สะดุดตาเด็กๆนะครับหน้าตาของเมกะตอนก็แปลกๆเลยครับผมผมวัดขนาดให้ชมนะครับผมว่าเออเขาหุ่นเขาขนาดไหนนะครับผมความสูงของหุ่นนะครับเอารวมจากหัวแล้วกันครับประมาณสักสิบสองเซนเห็นไหมตัวติดเดียวเองนะครับผมแล้วก็จากปีกเอ้ยจากไหล่ซ้ายไหล่ขวาประมาณสักสิบเอ็ดเซนแค่นี้เองครับนี่แต่น่ารักมากๆเลยนะครับผมหมุนตัวได้ไหมเอ่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้หมุนไม่ได้ ด้านหลังครับด้านหลังอ๋อปากไดโนเสาร์หุบไม่ได้นะครับผมด้านหลังก็เป็นแบบนี้อันนี้ก็พับได้โอเค ผมชอบที่ว่ามันแปลกดีนะฮะนะฮะของเล่นแปลกๆแบบเนี้ยเอาแขนก็ขยับได้นะครับผมอ๋อยืนดิตึ้งจัดท่าหน่อยครับผมเฮ้ย อ่า ก็โอเคนะครับผมสวยจริงๆเลยครับผมนี่นะฮะของเล่นแปลกๆนะหัวหมุนได้ไหมเอ่ยหัวหัวนี่หมุนไม่ได้นะครับผมติดตายตัวเลยแต่มือนี่ก็คงพอเล่นได้ตรงนี้ก็เป็นหางนะฮะก็ยืนได้แค่นี้เองครับแค่นี้มาตั้งโชว์ก็สวยแล้วครับผมก็แปลกดีนะครับผมอ่ะเข้ากับสัตว์ประหลาดด้านหลังครับนี่สัตว์ประหลาดด้านหลังนะครับผมผมก็ซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับผมนี่นะก็จะเป็นเอ่อสัตว์ประหลาดพันธุ์ต่างๆรู้สึกจะมาจากอุลตร้าแมนนะครับผมแต่ว่ามาจากอุลตร้าแมนหลายภาคนะครับผมนี่ให้ดูราคานะครับ เอออันนี้ ตัวนี้ตัวไหนเออเขาจะมีราคาติดมานี่นะครับเนี่ยเนี่ย ยี่สิบบาทนะครับผมแต่ว่า ยางก็เป็นเป็นยางนะครับผมดีมากๆเลยครับดูรายละเอียดเขานะครับผมเออดูความสูงของพวกกษัตริย์พวกนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดเซนสิบสองเซนนะครับผมยางดีครับผมนะฮะ อืมตอนนี้ก็เอ้ยตัวกลางตัวหมุนได้ด้วยนะครับผมมือนี่ขยับได้ทุกตัวเลยครับผมตรงนี้หางก็หมุนได้จึ้ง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 หมุนได้เลยรอบเลยนะครับผมมือนี่หมุนได้หมดเลยนะครับผมซ้ายขวานะครับผมอู้แต่ขานี่ขยับไม่ได้นะตรงนี้ลำตัวเขาก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผมโอ้เนี่ยเท่มากเลยครับสู้กันหน่อย เรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับผมของเล่นสนุกสนุกนะครับผมแต่มีหลายท่านนะครับบอกว่าอยากจะชมพวก ให้ผมรีวิวพวกกันดั้มพวกไอ้มดแดงอย่างเงี้ยครับไอ้มดเอ็กอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกอุลตร้าแมนนะครับทีนี้อย่างว่าถ้าว่าเป็นรุ่นเก่านะครับพวกอุลตร้าแมนอะไรเงี้ยมันยืนเฉยๆมันหยับแขนขาเลยไม่ได้ถ้าเอามารีวิวก็อย่างเงี้ยครับอ่ะดูข้างๆดูหน้าดูหลังนะก็ดูแค่นี้เองนะครับมันก็จะหมดเออตรงนี้มีปั๊มด้วยฮะเนี่ยตรงนี้มีปั๊มด้วยนะครับผมเนี่ยก็แค่นี้เองนอกนั้นก็หมุนได้เอ้ยรุ่นนี้แปลกดีนะครับเขาสามารถที่จะขยับแขนขาได้นะครับผมซึ่งผมตอนเด็กๆก็เคยดูหนังนะครับผม ก่อนที่จะมาดูพวก Beast Wars นะครับผมหรือว่า Transformer นะครับก็ดูพวกอุลตร้าแมนมดเอ็กมดแดงมาก่อนนะครับผมแต่ว่าของเล่นเขานะครับผมเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะคือเอามาตั้งเฉยๆนะครับผมแต่ว่ารุ่นเนี้ยดีนะครับผมนะสามารถที่จะขยับได้ขยับตัวได้ทุกตัวเลยนะครับนะตัวละยี่สิบบาทชุดนี้เขาก็จะมีทั้งหมดสิบสองตัวสิบสองตัวที่เห็นเนี้ยนะครับสิบสองตัวผมก็มาซื้อซื้อที่มาทีละตัวสองตัวนะครับตามงบประมาณแต่ละวันนะก็ยี่สิบบาทมั่งสี่สิบบาทมั่งแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็เป็นแบบนี้เองอันนี้ก็แปลกดีนะครับผมเออรู้สึกจะมาจากอุลตร้าแมนเออภาคของเลโอนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าโนวาโนวาโนวานะครับผมเนี่ยเหมือนได้นะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดนะคล้ายๆแบบเป็นคล้ายๆผมนึกถึงอิคิวซังนะครับเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่ว่าอยู่ในตอนฤดูร้อนเนี่ยก็ตึ้งตึ้งตึ้งอิคิวซังอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะฮะเนี่ยก็เป็นของเล่นเออสไตล์อุลตร้าแมนนะครับผมนี่ตรงนี้มีอาวุธด้วยนะครับหางขยับได้เหมือนกันมือขยับได้นะครับผมผมก็ไม่ได้รู้จักทุกตัวนะครับผมนะเพราะว่าไม่ได้ดูหนังทุกภาคทุกตอนนะครับผมที่ว่าชอบอันเนี้ยยิ่งมือหนึ่งราคามันถูกนะครับผมยี่สิบบาทเองมันเหมือนตุ๊กตุ่นนะฮะสามารถที่จะมาตั้งโชว์ได้นี่ก็ดัดแขนดัดขาเล่นได้นิดหน่อยก็ดีแล้วครับผมนะฮะก็เลยซื้อเก็บๆมาไว้เงี้ยฮะไม่ได้แพงเลยนะครับนี่ก็เก็บไว้เล่นได้นะครับนะฮะทุกตัวนะครับตัวนี้ตาโตนะครับชื่อว่ากันคิวนะครับผมนี่สวยดีนะฮะหมุนได้เหมือนกันนะครับรอบตัวหมุนได้หมดเลยนะฮะตัวนี้อันนี้ก็ชื่อว่านี่ครับนี่ก็แปลกดีครับเอลเลอร์นะครับผมนี่อุลตร้าแมนเหมือนกันสีเสือเขาก็ทำมาดีนะครับ ผมมันไม่เคยเห็นของแท้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าแผงของแท้เป็นแบบไหนไปเจอมาจากร้านทุกยิงยี่สิบบาทแล้วก็เลยซื้อมาตัวนี้ก็เนี่ยครับเทเลซอนครับหน้าตาหืมไม่ได้น่ากลัวเลยครับมันจะดูน่ารักน่ารักจิ้มจิ้มจิ้มหน่อยนะครับผมนี่ฮะนี่ก็จะมีหลายแบบแบบที่เห็นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแปลกกับเพื่อนครับคาเนกอนนะครับผม คาเนกอน ยี่สิบบาทเหมือนกันนะฮะแต่ละร้านแต่ละที่เงี้ยก็ผมก็ซื้อมาจากหลายๆที่มาสะสมสะสมนะสิบสองตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมว่ามาดูเมกะตอนแปลงร่างกันดีกว่าจะแปลงได้ไหมเอ่ยนะครับผมอ่ะ เอานะลองแปลงดูนะครับผมเพราะว่าเขาก็ไม่มีบอกวิธีการแปลงร่างมาให้ฮะมีแต่แบบเนี้ยปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ก็ไม่เห็นนะฮะเอาละ ลองดูกันครับ Transform เมกะตอนสีเหลืองส้มแปลงไงเอ่ยฮะผมก็ว่าน่าจะ พับอย่างนี้นะครับผมอันนี้หัวลงได้ไหมอ๋อนี่ก็ปิดตรงนี้นะครับผม ปึ๊บไงต่อนะอันนี้ก็ โอ้แยกมาอย่างนี้เลยนะครับผม อืม อ่ะติดเข้าไปใหม่ครับเนี่ยฮะของสน็อกออฟนะครับผม transform ปึ๊บ อ่ะ ก็ไม่รู้วิธีแปลงร่างนะครับผมก็เล่นไปมั่วในปีนี้พับได้นะครับผมความจริงของเล่น Knock Off นะครับบางทีก็เล่นสนุกนะครับผมเราก็มาแปลงไปเรื่อยอย่างเงี้ยฮะตรงนี้น่าจะหมุนได้ครับเพราะว่ามันต้องเป็นลำตัวแบบนี้เออหมุนดูสิได้ไหมเออก็ติดๆหน่อยนะครับผมนี่ไงฮะอืม อืม โอเคครับก็หมุนมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ จับใส่เข้าไปใหม่ ตรงนี้ข้อต่อตรงนี้เขาจะหลุดหลุดง่ายๆนะครับผมแต่ก็ที่บอกว่าธรรมดานะครับของ Knock Off ก็อย่าไปของก๊อปนะก็ถือว่าเป็นของแปลกนะครับผมนั่นไปได้ไปคาดหวังว่าจะดีเลยนักหนานะครับผมก็ซื้อมาเล่นดูฮะตรงนี้ก็จะหลุดง่ายนิดนึงนะครับผมนี่ฮะตรงนี้ก็ต้องต่อเข้าไปแบบนี้เองครับผมนะฮะแค่นี้เองเอาหัวลงเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็อันนี้ก็พับเข้าไปแบบนี้นะครับผมนี่เอาขาลงสักนิดหนึ่ง ปึ๊บก็เก็บตัวเข้าไป นะฮะ อืมโอเค เรียบร้อยแล้วฮะนี่ก็พับปึ๊บนี่เข้าไป ก็แปลงร่างได้ครับผมนี่อันนี้ก็ขาแล้วก็หมุนปึ๊บมาข้างหน้าแบบนี้เองนะครับนี่เป็นบอลจอยนะครับก็ใส่เข้าไปครับ อ่ะ อืมถือว่าเป็นของแปลกนะครับผม ก็น่ารักดีครับตัวสีส้มๆหาดูยากปากในหุบไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นแค่นี้เองครับก็กบให้ติด ฮะ โอเคนะฮะ ใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ปึ้มยืนได้โอ้แค่นี้ก็เท่แล้วครับผมสีสันก็โอ้โหแสบตานะครับปากหุบไม่ได้นะครับผมนี่ฮะสองข้างซ้ายขวาโอ้โหเมกะตอนนะครับผมเมกะตอนไดโนเสาร์นะครับผมอ่ะก็มาพอสู้กับสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้นะครับนี่นะครับสมัยเด็กๆผมก็ชอบตัวนี้นะครับผมตัวนี้แล้วก็ชื่อว่าเออโกโมล่านะครับผมก็ อืมเป็นหุ่นที่ว่าสู้อุลตร้าแมนเท่ดีนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ยี่สิบบาทตัวนี้ก็เมกานะครับเมกาโกนะครับโกเมล่านะครับผมซึ่งผมก็อย่างที่บอกนะครับสมัยเด็กๆก็ชอบดูทั้งอุลตร้าแมนและทั้งทรานฟอร์เมอร์นะครับเลยก็เลยเอ้ยเห็นมันแปลกดีเลยนำมา มามารีวิวให้ท่านได้ชมครับผมนะไม่รู้ว่าท่านใดเคยเห็นไหมฮะก็ไปหาตามร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับผมตรงนี้สีเขาก็สวยดีนะครับผมมันสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับแต่ว่าสีอย่างเงี้ยส้มๆอย่างเงี้ยถูกใจเด็กแน่นอนแต่หายากนะครับผมวัดให้ดูแปลงแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์แล้วความสูงอยู่ที่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะแค่นี้เองครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปแล้วนะครับผมก็มีทั้ง Transformer มีทั้งนี่อุลตร้าแมนนะครับผมนี่โอ้โหสวยเท่นะครับผม ลองไปหาชมดูครับเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมเพราะว่าเออจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทน่ายังพอมีขายอยู่นะครับผมนะท่านใดสนใจนะครับแต่เดี๋ยวนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมเอาอุลตร้าแมนมารีวิวแล้วครับผมก็ไปร้านเซเว่นนะครับก็ไปเจอตัวนี้มานะครับผมก็เป็นของเล่นแถมขนมนะครับผมซึ่งก็ไม่เคยได้รีวิวมานานแล้วครับผมก็จะมีการ์ดนะครับผมแถมการ์ดนะครับผมนี่อุลตร้าแมนทิกเกอร์นะครับซองหนึ่งสิบสองบาทนะก็ลองซื้อมาดูสักซองสองซองเนี่ยฮะว่าเป็นแบบไหนยังไงครับมาแกะลุ้นการ์ดกันดีกว่าครับก็จะเป็นแบบไหนนะครับผมเนี่ยผมว่า เขาก็แถมการ์ดนะครับผมตรงนี้เขาจะเขียนว่านะฮะนี่ก็จะเป็นแถมฟรีการ์ดนะเออเออต่อสู้อุลตร้าแมนทิกเกอร์นะครับผมซึ่งก็จะมีหลายแบบนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสักนี่ครับเห็นว่าเจ็ดสิบสามแบบนะครับผมเจ็ดสิบสามแบบนี่อันนี้เป็นขนมจากเอ่อบิ๊กก้าฮะบิ๊กก้านะครับผมบิ๊กวันนะครับมีขายที่เซเว่นเท่านั้นนะครับผมอ่ะ จะดูการ์ดกันเลยดีกว่าครับผมเป็นแบบไหนยังไงครับ อืม ท่านใดสนใจก็ลองไปหาดูนะครับที่เซเว่นนะครับผม โอ้อ่าเขามีการ์ดสีทองสวยมากเลยครับผมนี่ฮะบิ๊กวันนะครับผมแถมการ์ดนี่อุลตร้าแมนทิกเกอร์นะครับผมนี่ลองดูซองเลย อือหือ เอ่อนี่ได้ เอส นะครับผมก็จะมีการ์ดหลายรูปแบบให้สะสมนะครับผมซึ่งข้างหลังเขาก็จะมีบอกนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบอุลตร้าแมนนะครับก็ลองหาสะสมครับมีทั้งการ์ดแล้วก็เอ่อหุ่นเนี่ยฮะเป็นสัตว์ประหลาดนะครับผมจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทส่วนตัวนี้ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นแกะดูขนมกันเลยเป็นแบบไหนยังไงครับผมนะฮะ นี่ขนมก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้ครับ ลองกินดีกว่าไม่ได้กินขนมมานานแล้วครับผม อร่อยเลยครับอร่อยอร่อยนะฮะ โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆแล้วนะครับผมจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทแล้วก็จากเอ่อ <coughs> ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับผมก็จะเป็นการ์ดนะครับผมแล้วก็ตุ๊กตุ่นอย่างเงี้ยหุ่นยางนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะผมจะจะหาของเล่นอะไรมารีวิวอ่ะกรุณาติดตามชมกันนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับท่านใดยังไม่กดติดตามก็กดติดตามมานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ